ตัวแทนแห่งปู่แห่งเทพทั้งหลายณสถานที่แห่งนี้ เพื่อจะได้ช่วยเหลือดูแลปัดเป่าทุกภัยทั้งหลายและได้เชื่อมต่อ ให้ระหว่างมนุษย์ในภูมิสถานปัจจุบันชาตินี้กับภูมิสถานในเมืองลับแลเมืองบางบท อีกภพอีกภูมิหนึ่งขอบารมีแห่งปวงเทพทั้งหลายจงมาประสิทธิพรสัพพพรชัยทั้งหลายพรอันเป็นมหามงคลทั้งหลายทั้งสามโลก จงมาประสิทธิประสิทธิแก่สถานที่แห่งนี้ณบัดนี้เถิด ขอจบ สักเค ธรรมคต ตามบทบาททั้งคำอัดคำแปล และคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้า ท้าวเทวา เชิญเสด็จ ลงมาจากสวงสวรรค์ ชั้นวิมานบนทั้งสิบหกห้องช่อง บนชั้นฟ้า เชิญเสด็จ ลงมา ทุกแห่งหนเพื่อมาเป็นมิ่งขวัญ ในงานมงคล ตามยุบล แบบโบราณ มีนานมา ทั้งรูปภพ นามภพ จบสำเนา บนยอดเขา ท้องทะเล บนเวหา ทั้งก็แกว่งเมืองน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชจรดหลวงกระทรวงคลัง ทั้งพระยาวาสุกรี ผู้มี ฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสานตลอดทั้งพ่อปู่ฤาษี ผู้มีฌาน จงดล บันดาลมาช่วยด้วยเถิดนา ครานั้นที่พยดาเจ้า เมื่อได้ยินเขาอัญเชิญที่อยู่ตามลำเนาเขาเขินเนินภูผา พลางคอยเสด็จลงตรงสู่ ยังพื้นพระสุธาปัตตภี แล้วเสด็จ ยับยั้งเสด็จลงตรงที่นั่งประทับที่ เพื่อให้เลิกให้ใช้ ในพิธี เนื่องในวันนี้จะทำการงานมงคล เอ่ย เห็นมองหันผู้เปิดป้าให้แล้ว ขอผู้เปิดเลยทำนั่นเด้อ
นั่งนั่งคุกเข่า
ต้อง ปากว่ามาไหว้อะไร
ให้เปิดตาที่ถาม
ใคร จะให้ใครเปิด มันยังไม่ใช่เวลามันเวลาที่ไหนโอ้ย เทพเทวดาผู้ใหญ่ท่านเสด็จลงมาไม่เห็นแล้วพระอาทิตย์เปิดส่องแสงลงมาแล้วมันไม่ใช่เรื่อง ไอ้เรื่องพวกนี้มันเรื่องเด็กๆ โน่นเนี่ยถ้าท่านมาให้เองไม่ต้องปู่เปิดหรอก สาธุสาธุสาธุขอขมาต่อเทพเทวาครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสกาเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิทุติยัมปิยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสกาเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิตติยัมปิยะมหังครูอาจาริยังสรณังคโตอิมินาสกาเรนะตังครูอาจาริยังอภิปูชยามิ วันทิตวาสุขตังนาถังพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสาธุกังนะโมพุทธายะทิพะมันตานังปวขามิยถาพลังปัญจอาการานิชาตานะโมพุทธายะ วันทตินามัสสิตวาอิสีสิทธิโลกนาถังอนุตตรังอิสีจะพันธนังสาตราหังอาจาริยังครูปาทังอาคัจฉาหิสัพพกัมมาประสิทธิเมอันตรายังวินาสันติสัพพสิทธิประสิทธิเมมะอะอุอธิกะมูลังตรีเทวานังมหาสาตราอุอุอะอะมะมะมันตาอุอะสวามหามันตังอุนาโลมาปนชายเต นะโมพุทธายะวันทนังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะกัมมังประสิทธิเมเต อุกาสาวันทิตวาอาราธนังครัวจริยังอาขัดฉันตุปริมันปสังอิมังสูปปยัญชนะสัมปันนังปริปุญชันตุ ผู้สวดบทนี้ก็ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจเวลามีอะไรเข้ามาต้องกายต้องจิตก็ให้โมทนาสาธุรับเอานะ ก็จะเปิดพร จากเหล่าเทพเทวาให้ท่านเสด็จเข้ามา ทุกสารทิศในพิธีกรรมในวันนี้เพื่อมาเสริมภูมิเสริมบุญเสริมญาณเสริมบารมีให้แก่ผู้ร่วมพิธีทุกคนในวันนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วันทิตวาจาริยปะทังเมสการิยา สัพพินทยายังสัพพโตสังวินัสสันติสิริเทพปเยยาวิโย ธามมังมเหสุรังปทาวสังวิสุทธิเทเว สัพโพธิปยาสกเข มันตุมาราสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณี กุงภาลี ตังเปยา เอหิสัทธายาคัจฉันตุสวายานามามิสิรสานาโคปทาวิยังปริภารโตสุขตาสัมปติสัพพทา ปุริมาติสังทตระโตจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาคเนยยัสมิงคันทัพโพจามหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาทักขินัสมิงวิรุณหโกจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาหรตินสมิงกุมพันโทจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาปัตถิมัสมิงวิรูปักโคจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาพายัพพัสมิงนาคาจามหาราชาทิสาภาเคเตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอุตตารสมิงกุเวโรจามหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาอิสานัสมิงยัคขาจามหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจา อิมังสูปะพยัญชนะสัมปันนังปริปุญชันตุ โอมนะโมพุทธรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมธัมมรัตนังสรณังคัจฉามิ โอมนะโมสังฆรัตนังสรณังคัจฉามิ อุปาริสมิงทิสาภาเค จัตตารโร เทวามหาเทวาจันโท จะสุริโย จะอินโท จะพรหมโน จะเทวปุญญโก จะเอเตจัตตารโร เทวามหาเทวาเสยทิทังทิโตจะสุรักโคจะเทวาเสโตจะพุทธปัสสนา ธรรมปัสสนาสังฆปัสสนา พุทธกรวตาเอหิสมากันตวา คัจฉันตุปริภูนชันตุทิโตจะสุรักโคจะเทวาเสโตจะเทวปุญญโกจะจารังวาทิตังวา ติตังวานิสินังวาสยานังวารัตติงวา ทีวังวาสัพพทา ตังรักขันตุมหาเทวา ติ ทำไมไม่เอาทูบนี่
จุดนี้แหละให้ปู่ จะระดับไฟ
ถูกต้องนะครับ ไม่อยากมีไฟเหรอ ฮะอยากมีไฟไหม
มีครับ มีฮะ
อยากมีไฟแล้วไปดับไฟทำไม โอมสักการะเทวาสุปสติมหาสักการะเทวาสุปสติมหาสักการะยะสุปเรนสุปติติปุสกการะมหา เทวาสักการะเทวาสุปสติติมหาสักการะสุปสติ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 ยะตะติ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 ยะมหาสักการะ โอมสุปสติติยมหาสักการะสติติยะมหาสักการะสุปสติ โอมสุยยะสุปสติยะหาสักการะสติติติอาสักการะสุปสติหาสักการะ โอมสุปสติยะหาสักการะสติติ ติติ
จากคนละที่ ดอก
มามา อืมธูปวันนี้มัน ไหม้หมดเร็วมันลุก เอาธูปดีๆมาให้ก็ไม่ใช้นะปักใบสี มามา
ปักใบสี
มามา เอาโน้นเลยไปที่ไปปักสิ
ใบสีนะ
เจ้างานเอาเอาแบ่งกัน
ครับผมเอาอ้าวแบ่งเลย
อย่าเอามาใช้ธูปอันนี้
อ้าว
ก็ มันไม่ใช่ธูปทำพิธี น้ำไม่กินหน่อยเลย ตั้งจิตดีๆมาถวายของเทพเทวดาตั้งจิตตั้งศรัทธา จิตเราถึงท่านท่านก็ถึงเรานะ วันนี้ปู่เชิญมาเยอะนะ ตั้งจิตให้ดีไม่ประมาท มีบุญมีทานอะไรก็น้อมถวายท่านไป เดี๋ยวท่านให้คืนเยอะกว่านั้น เวลาท่านมาเราต้องถวายทานถวายบารมีต่อเทพทุกพระองค์
มาวิ่งเลย
ปักข้างในก่อนนะเครื่องบวงสรวง ปักข้างในก่อนค่อยปักออกมาข้างนอกอย่าไปปักข้างนอกก่อนนะ
วิ่งเลยวิ่งเลยมาแล้ว เอาขอให้ แม่เท่าหน่อย
ฤาษีอะไรปักใบสีให้ครบเด้อ
นี่นะเอาเข้าไปเลยนะ ไปใกล้ๆนี่ก่อนไป เอาเด็ดปากเลย เอา เอาแกกลับไปนั่ง
โน่นปักโน่นที่ บวงสรวงโน่น
สวงอย่างนี้เอา ใส่นะ เอาเอา ไปเร็วๆไปครับ ไหวไหม ไหวแน่นะ
มาเลย
วิ่งเลย
เดี๋ยวต้องนับผิดไหม
ทุกอย่างแม่หัวหมูหัวหมู พันไว้
อันนี้ไม่ต้องปักนะ
ค่ะ ตัวพันภูไม่ปัก กับพันไอ้ เข้ามา
กำยานเราหมดแล้วพวก
นะ
กำยานเราหมด
น้ำยาหมดไม่มีน้ำยาแล้วใช่ไหม
กำกำยานกำยาน
ไม่ไม่
อย่าให้โดนสายสิญจน์นะคะ
อ่า สามเลย
มันมันจะ
มานี่มา
อันนี้ไม่เป็นไรปักเลย ปักเลย ให้แม่ก่อนเลย เดี๋ยวผมเรียก
ทุกคนนะปักให้ทั่วถึงมาแล้ว ไอ้ที่อยู่ฉัดอยู่อะไรนี่ก็ปักได้นะ
ปักมัน
ฮะ สิภาพไปยัง ฮะ เข้าวัง วังไหน อืม
ยืนที่ไหน
รีบเหรอ
แบ่งกันนะ ยังไม่ได้ปัก
ยังไง ไปรับขันอะไรมา อืม
ต่อเงินได้ไง
อืม ครับไม่ได้ทำใช่ไหมดี
โอ้ยต่อไงอ่ะ
อืม ที่ไหน
เอา แม็กไหมครับหรือยังไง
นม นมแก้ว นมแก้วนึง นม แก้ว ยังไม่ได้ฝาก
ตัวเราเนี่ยจะต้องเป็นตัวแทนของปู่ที่อยู่ที่ภูมิที่ไปสร้างบารมีไม่ใช่ว่านั่นเดินตามรอยพระพุทธเจ้าหรืออะไร เราอย่าไปตัดเยื่อตัดใยท่านขนาดนั้นนะ เรานี้ต้องรับ ที่จะทำบารมีเปิดรับลูกรับหลานของเรามั่งนะของปู่ไม่ใช่ของเรา ภูมิที่ไปอยู่ ที่ไปสร้างไปทำอะไรอยู่นั่น เหมือนกับว่ามัน ชักเข้าชักออกไงไม่รู้ปู่ดู บางทีก็ อยากจะเป็นพระซะอย่างนั้น บางทีก็อยากจะเป็นเทพซะอย่างนั้น ต้องให้แน่ที่ ถ้าเป็นพระก็ไปบวช ถ้าอยากอยู่อย่างนี้ก็ต้องทำ น้อมรับ เออ นี่มันไม่ได้นะอย่างนี้มันไม่ได้นะ คือถ้าเป็นพระเป็นอะไรเนี่ยมันก็ต้องไปตามทางพระแต่นี่เรายังอยู่ในโลกมนุษย์เพียงแต่ว่า
ไม่ครบทุกอันเลย
ตรงนั้นมันเป็นที่เก่าเป็นอะไรเป็นญาณเป็นบารมีเก่าบรรพบุรุษอะไรที่อยู่ตรงนั้น ท่านอยากให้นำพาลูกหลานเนี่ยกลับไปภูมิไปอะไรมั่งให้ไปดูแลไปปฏิบัติไปอะไรอันนั้นเดินตามรอยพระพุทธะก็ถูกแล้วก็ สรรเสริญแต่ในบางทีนี่ เราก็อย่าไป กลัวเขาว่าเหรอ ฮะ ใช่ไหม ฮะ จะเป็นนักเลงก็เป็นนักเลงมันสุดดี ฮะ
ขอบารมีด้วย
ฮะ
ขอบารมี
ฮะ บารมีมันให้กันไม่ได้มันต้องสร้างเอาเอง ของเก่าเราก็เยอะแต่เราเข้าไม่ถึงเองเราเนี่ยลองนั่นดูดีๆนะลองถามใจถามอะไรให้มันแจ้งกว่านี้หน่อยนะว่าเราจะยืนยังไงเราจะเดินยังไงเพราะว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่า บางทีก็เหมือนหิวบางทีก็เหมือนอิ่มอ่ะนึกออกไหมเข้าใจอารมณ์นี้ไหม เออเนี่ยนะ แต่ปู่เปิดให้แล้วเมื่อกี้เปิดให้แล้วปู่ไม่ต้องบอกหรอกว่าปู่ทำอะไรให้ใคร แต่เข้าไปเดี๋ยวเราจะได้เจออะไรอยู่ในภูมินั่นแหละ อ่าเจริญสุข เจริญสุขนะ กลับบ้านเก่ากันแล้วก็ทำให้มันดีๆหน่อยนะสมกับท่านรอคอยอยู่นั่นหน่อยนะ อืมเดี๋ยวเจอกัน